ยันต์อิติปิโส 8 ทิศ เป็นยันต์แคล้วคลาด เป็นยันต์ใหญ่ที่มีพุทธคุณครอบจักรวาล นำบทสรรเสริญมาร้อยเรียงลงตามช่องตารางยันต์ จำแนกเป็นกำลังวัน พระคาถาอิติปิโส 8 ทิศ มีพุทธานุภาพหลายด้าน เพราะเป็นการเรียกทวยเทพให้มาคุ้มครองในทิศต่างๆ จึงทำให้อยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัย และคุ้มครองป้องกันอันตรายต่างๆ วิธีสวดพระคาถาอิติปิโส 8 ทิศ คาถานี้เมื่อภาวนาแล้วจะช่วยป้องกันภัยอันตราย 108 ประการ ยันนี้เป็นยันที่พระธุดงค์หรือคนที่ต้องการเข้าป่าบ่อยๆ ใช้เสริมดวงให้แคล้วคลาดปลอดภัย เพื่อช่วยป้องกันสัตว์ร้าย ภูตผีปีศาจ คนที่ต้องเดินทางไกลหรือเดินทางบ่อยๆ จะเหมาะกับยันนี้ ตามความเชื่อคนจีนเอง ก็มียัน8 ทิศนี้ติดไว้หน้าบ้าน เพื่อปรับฮวงจุ้ย และให้ยันปกป้องสิ่งชั่วร้ายออกไป